หนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะทหารแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้พี่น้องประชาชนค่ะซึ่งทหารค่ายสุรนารีได้น้อมนำกระแสรับสั่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายประชาชนช่วงโควิด
ครับ
-19 นี้
ชื่อผมชอบมาก
ค่ะ
ทหารพันดี
นี่พันดีจริงๆค่ะ
ใช่เป็นพันดีนะครับทหารกองพลทหารราบที่3กองพลทหารราบที่3กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่3ค่ายสุรนารีที่นครราชสีมานะครับนำผลผลิตทางการเกษตรที่เป็นผักสวนครัวปลูกจากศูนย์สาธิตเกษตรกรรมตามโครงการทหารพันดีโอ้โหชื่อดีนะครับ
อืม ค่ะ
มาวางจำหน่ายในราคาถูกในค่ายสุรนารีนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่สดไข่เป็ดผักบุ้งจีนมะเขือเทศมะนาวพริกสดกระเพราและพืชผลทางการเกษตรอื่นๆตลอดจนผลไม้และน้ำหมักชีวภาพรวมไปถึงปุ๋ยไส้เดือนโอ้นี่เป็นปุ๋ยน้ำหมักก็เป็นน้ำหมักที่เอาไปรดในดินเพื่อที่จะปรับ
ค่ะ
pH หรือว่าค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับเพื่อที่จะให้เพาะปลูกให้ดีขึ้นเพื่อลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19
ใช่ค่ะทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชกระแสรับสั่งในการแบ่งเบาค่าครองชีพให้กับประชาชนค่ะซึ่งกองพลทหารราบที่3กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่3ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมานะคะจึงได้น้อมนำพระราชกระแสดังกล่าวแล้วก็นำผลิตผลผักปลอดสารพิษในโครงการทหารพันธุ์ดีดังกล่าวนี้มาจำหน่ายในราคาถูกให้กับประชาชนไหนจะเป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 อีกด้วยนะคะประชาชนก็ได้ผักที่สดสะอาดปลอดภัยที่สำคัญราคาสบายกระเป๋าด้วย
โครงการดีๆทหารพันดีนะครับ
ค่ะ
พักกันก่อนครับกระบวนการ